ครับสวัสดีครับนะวันอ่าเราก็เดินทางมาถึงที่ขนุนของพี่เขาเนาะครับพันธทองกระเสิร์ดขนุนอายุ2ปีแล้วฉีดสองครั้งเหมือนกันเดี๋ยวมาถามพี่เขานะครับว่าฉีดควิกไปแล้วเนี่ยนะแตกต่างยังไงบ้างครับขนุนต้นใหญ่มากเลยครับพี่ครับแนะนํานิดนึงว่าฉีดควิกไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยอันนี้ก็สองครั้งเหมือนกันจากกับตัวเล็กตัเล็กใช่ครับทั้งหมดในแปลงนี้กี่ต้นครับเนี่ยแปลงอันใหญ่นี้ประมาณร้อยห้าสิบต้นร้อยห้าสิบต้นครับก็ถือว่าเยอะเลยเนาะร้อยห้าสิบต้น คืออยุสองปีเท่ากันหมดเลยเท้าแต่บางต้นก็คือมันมีที่เล็กก็คืออามาแซมอ๋อามาแซมที่อ,อ๋อที่มันตายไปน<ช>ะก็มาแซมที่ต้นให,ใหญ่นี่คือสองปีครับเต้นที่ต้นพุ่มใหญ่ๆนี่คือสองปีครับท,ที่ที่ดูอย่างที่บอกน้อว่า ใช้คลิกไปแล้วเนี่ยฉีดพร้อมก็แบ่งเล็กเลยถ้าฉีดตรงนู้นก็ไม่ฉีดตรงนี้เหมือนกันความแตกต่างเป็นไงบ้างครับความแตกต่างคือมันแตกยอดพี่แตกยอดดูด้กล้ได้ไหมกล้องดูดยกล้องเลยแตกยอดดีมากแล้วก็ยอดจะใหญ่ขึ้นดูตรงไหนดีนี่คือยอดเขาใช่ไหมใช่ค่ะนี่ค่ะยอดใหญ่ปกติมันใหญ่แบบนี้ไหมไม่นะคะตอนแรกมันไม่ส่วนมากขนุนหนูเพิ่งจะเริ่มดูแลหนูไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยไม่ค่อยได้อะไรคือปล่อยธรรมชาติเหรอใช่สองปี ปีกว่าที่ผ่านมาหนูไม่ค่อยได้ดูแลอลยอย่างมากก็แค่ทำหญ้าโคนปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วเพิ่งจะมาเริ่มดูแลปีเนี้แล้วก็ฉีดวิกไปสองหนก็รู้สึกว่าเออมันงามผิดหูผิดตาขึ้น